ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  ดูระบบการเดินสายของผมนะครับผม ตอนนี้จะโค้งมานี่ นี่ วิ่งมาดูมันเข้าไปเข้ากับคอมเพรสเซอร์แอร์ สายเส้นนี้เป็นสายที่จะต่อเข้าตรงนู้นนะครับ ผมก็มาต่อเข้าต่อนี่เลย เชื่อมท่อต่อนะครับ นี่มันจะยืดหยุ่นได้ดีกว่านะครับ มันจะสามารถยืดหยุ่นได้ดีกว่าครับเนี่ย มันจะยืดหยุ่นได้ มันจะยืดหยุ่นได้ มันจะไม่ทำให้สายหักหรือสายแตกได้ แต่เส้นนี้ไปใช้นู่นมันไปกระแทกกันครับ กระแทกกันได้ อันนี้สายใหญ่ โอ้ สาย เนี่ยคือระบบเดินสายครับ มันต้องมีการให้ตัวแล้วก็มันจะได้ไม่มีปัญหานะครับ โอเค